สิถามหาลูกมันบ่ฮึ
บ่แม่นหูอยู่
เออ
พรบ่ให้มาแต่มันรักมา
อืม
ไปขุดขากันค่ะ
ขุดคากันค่ะ
ฮะ
พระเอกก็มา
หาของมีค่า
นี่แหละคนเขามีค่า
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยกระเบิงโทรศัพท์เนี่ยมันได้บ่
เอาเอาหนาคือเอาหน่อไม้
พี่โอ้ยมันคือมันคือล่างสวยว่ะ
ถึงเวลาก็จะมาล้างสวยพี่สาวทำหน่อย
ก็ไปเล่นน้ำกันเถอะ
โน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 อย่าไป
โนโนโนอย่าไปไปกุดอีปูกัน
ไปขุดอีปูนู่น
อะไรปุ๊บนั่นน่ะ
บอกว่า นายไปเล่นน้ำ
ล้างถ้วย
ไม่ไม่ไม่มีน้ำให้เล่นหรอกวันนี้
เล่นน้ำก็ล้างถ้วยนั่นแหละจะไปเฮ้ยพระเอก MV เขาเลยสิไป
น้ำใหญ่ๆ
คุดก็บ่ได้หัว
มามามาเว้าก็ฟังกันหน่อย
ตากล้องก็ดูกล้องหน่อยมันอยู่ตรงไหนบ่เห็นคนอยู่ตากล้อง
โอ้ย มันก็มาลงมาเสียงไปทั่วนั่นแหละ
ขายดีๆ โอ้หลายอีหลี
อืม
ไปเยอะเลยเนี่ย
โอ้ไม่มันก็ดีดีไม่ควร
ฮะ
ไม่ไม่ตากล้องเธอนี่ไม่ดีดีไม่เธอไปซื้อมันแต่ใส่
ของก็ซื้อมาซื้อยาซื้อให้
โอ้
ขุดไม่ได้เลยค่ะ
โอ้มันคือเป็นคนขบวนแล้วอะไรอะไร มันนึกว่าเขาสิเปิดน้ำใส่อ่างนั่นไหมอะไรอะไร
หลายเนาะ
อืม
ก็เดียวก็พออิ่ม
อืมมันดินไส้ไหมแม่ มันดีงาม
โอ้ยกล้องไก่ติ่งจังไดเดี๋ยวนี้กล้องอะ
เอาก็ ตัดเอา
บ่บ่อยากตัด
เอาเฮ็ดธรรมชาติติเอาเลยเอาเลยจัน
โอ้หักอะไรหัว
อืมใส่ตั้งว่าเต็มตา มือใหม่เด้อจ้า มือใหม่
มือหายมือไม่หัดถ่าย
หัดถ่ายค่ะ
เดี๋ยวไป
นี่เด้ นี่นี่จักลากลง
แล้วเราจะกินข้าวกับอะไร เราต้องเอานี้ไป
โอ้ยกินกับแจววันนี้จะกินกับแจวเอามันขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
ยกขึ้นยกลงอยู่ค่ายเด้อหน่อไม้มีไหมหน่อไม้ หมดยังคะ รู้สึกว่าจะเมื่อยแล้ว
รู้สึกว่าจะเมื่อย
พูดหลายๆเอาไหม เอาอีกไหมเยอะแล้วนะ เดี๋ยวกินไม่หมด
มาสิ มาสิเดินเร็วๆมามาต่อยอะไร โอ้ยเมียต่อยกล้วยเจอเลยเมีย <laughs> ขวานฟาดต้นกล้วยลง
อย่าทำอย่าทำ
นกมามามาสินี่ผู้บ่าวเอ็มวีนะมามาเร็วๆ มาเร็วๆ เก่งจังเลย แต่เดินออกข้างหน้า
ตัวไหนเนี่ย
ขอดูหน่อย ไอ้นี่ไอ้นี่ถ่ายฟิล์มนะ ถ่ายหนังนะ
ถ้าให้กล้าดูต้องปิดนะคะ
มามามาใกล้ๆเลย ไปเดินไปหาแม่ขวน
สาม
หนามจ้ะ ไปเดินเดิน
น้ำบักมือ
เออเดิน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 ไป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 อุ้ยหลายให้หลายเงิน
หัวแดง
จ้ะ
พอยัง
พอแล้วจ้ะพอแล
มันเหลือแล้วนั่นนี่กินไม่หมดนะ
้ว
เนี่ย
ครับอุ้ยหลายค่ะ
เนี่ยเล็ก
อืม
หมาโพมด
หยุดไปฟิล์มน่ะ
บ่แล้วบ่ฮู้จักเนาะเอ้า
โอ้ ยทายไปมั่วซั่ว
ผู้จะ
จ้ะฮะยาเล็กยาบุญ
โอ้ย พอแล้วนะพอแล้วพอแล้ว
พี่เตี้ย